สวัสดีครับทุกคน คลิปนี้นะเดี๋ยวผมก็จะมาแจกไฟล์เทมเพลตอีกแล้วนะครับ เทมเพลตที่ผมจะมาแจกในคลิปนี้นะครับ ก็จะเป็นเทมเพลตแบบแนวแนว lower third ที่มันจะขึ้นแบบจะเป็นลูกเล่นแบบไว้ขึ้นแถบแล้วก็ขึ้นช่องแบบค้นหาคำพิมพ์คำพิมพ์ข้อความค้นหาอะไรแบบนี้นะครับ เผื่อเพื่อนๆเนี่ยอาจจะเอาลูกเล่นพวกนี้เนี่ยไปไว้ในคลิปของเพื่อนๆเนี่ยแล้วก็อาจจะแบบไว้ขึ้นช่วงตอนแบบเรากำลังจะพูดว่าให้ค้นหาอย่างนั้นอย่างนี้อะไรเงี้ย แล้วก็เทมเพลตที่ผมแจกในคลิปนี้เนี่ยไปวางแล้วก็พิมพ์ข้อความของเราลงไปนะ มันเป็นไฟล์เทมเพลตครับเพื่อนๆสามารถแก้ไขข้อความได้อย่างง่ายเลยนะครับ แล้วก็เดี๋ยวในคลิปนี้นะครับผมจะมาเปิดไฟล์เทมเพลตตัวนี้ให้เพื่อนๆดูนะครับว่ามันจะใช้งานยังไงและแก้ไขอะไรได้บ้างนะครับ เดี๋ยวไปลองดูเลยครับ สำหรับคนที่กำลังมองหาไฟล์เทมเพลตต่างๆ ผมมีไฟล์เทมเพลตมาแนะนำเพื่อนๆนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเทมเพลตข้อความแบบยูทูบเบอร์ เทมเพลตหัวเราะแบบยูทูบเบอร์ เทมเพลตปุ่มกดติดตาม และเทมเพลต lower third โซเชียลมีเดีย ไฟล์เทมเพลตทุกรูปแบบสามารถปรับแก้ไขเองได้ทั้งหมด และทุกไฟล์มีคลิปสอนใช้งานแบบละเอียด ใครสนใจไฟล์เทมเพลตนี้กดที่ลิงก์วิดีโอแนะนำใต้คลิปนี้เพื่อดูตัวอย่างและรายละเอียด หรือทักมาหาผมได้ทุกช่องทางเลยนะครับก็ก่อนอื่นครับให้เพื่อนๆทำการดาวน์โหลดไฟล์ตัวนี้มาก่อนครับลิงก์ดาวน์โหลดเนี่ยจะอยู่ที่รายละเอียดที่ใต้คลิปนี้นะเพื่อนๆเปิดรายละเอียดลงมาเนี่ยเพื่อนๆก็จะเห็นลิงก์ดาวน์โหลดนะก็ทำการดาวน์โหลดให้เรียบร้อยนะครับ แล้วก็ทำการแตกไฟล์นะส่วนรหัสแตกไฟล์เนี่ยเดี๋ยวผมจะขึ้นไว้ที่มุมมุมจอนะเพื่อนๆดูคลิปไปเรื่อยๆเนี่ยเดี๋ยวจะมีรหัสโผล่ขึ้นมานะแล้วเพื่อนๆก็เอามาใส่ในนี้นะอ่าแค่นี้เองแล้วก็อ่าดับเบิลคลิกเข้ามาแล้วก็อ่าก่อนอื่นก็คือถ้าเกิดใครยังไม่มีฟอนต์ Printable for you เนี่ยให้เพื่อนๆทำการดาวน์โหลดฟอนต์ตัวนี้ก่อนนะ เพราะว่าเป็นฟอนต์ที่ผมใช้ทำไฟล์เทมเพลตตัวนี้นะ ถ้าเกิดเพื่อนๆไม่ลงฟอนต์ตัวนี้เนี่ยมันก็อาจจะเด้งแจ้งเตือนเฉยๆนะว่าไม่มีฟอนต์แต่เพื่อนๆก็ใช้ฟอนต์อื่นได้อยู่ดีแหละจะลงหรือไม่ลงก็ได้แต่ผมแนะนำให้ลงไว้ดีกว่า มันจะได้แบบไม่เด้งข้อความเตือนขึ้นมาว่าไม่มีฟอนต์อะไรเงี้ยอ่าก็เพื่อนๆดับเบิลคลิกที่ลิงก์ตัวนี้นะแล้วก็ดาวน์โหลดฟอนต์แล้วก็ติดตั้งให้เรียบร้อยนะ พอติดตั้งฟอนต์เสร็จเรียบร้อยแล้วเนี่ยหรือเพื่อนๆมีฟอนต์นี้แล้วนะก็เข้าที่โฟลเดอร์นี้นะ แล้วก็ลากไฟล์ตัวนี้เนี่ยไปเข้าที่ Essential Graphic ของ Premiere Pro นะ ไปที่ Premiere Pro เลยนะ อ่ะ พอมา Premiere Pro เนี่ยให้เพื่อนๆหาแถบกราฟิกด้านบนนะ ก็ของเพื่อนๆเนี่ยอาจจะเขียนแค่ว่ากราฟิกนะ แล้วก็จิ้มเข้ามา แล้วก็จะเจอหน้าต่างด้านขวามือตรงนี้ แล้วก็เอาไฟล์ที่เพื่อนๆดาวน์โหลดมาเนี่ยสองไฟล์นี้เนี่ยลากมาใส่ในนี้เลยนะ ลากมาใส่อย่างนี้ แล้วรอกระพริบนิดนึง อ่ะ มันกระพริบเสร็จเรียบร้อยเนี่ย มันเข้ามาแล้วแล้วให้เพื่อนๆทำการเลื่อนหา มันจะชื่อ Lower Third นี่ครับ ตัวนี้นะ ตัวนี้กับตัวนี้ สองตัวเนี่ยมันมีความต่างกันอยู่ที่ เดี๋ยวผมจะลากลงมาให้ดูนะ มันจะเป็นแบบรูปแบบของมันเนี่ย มันจะแบบต่างกันอะเออ อะไรประมาณนี้ อีกตัวหนึ่งก็จะเป็นแนวแนวนี้ อ่า อีกตัวหนึ่งเนี่ยจะเป็นแบบสี่เหลี่ยมๆหน่อยนะ อีกตัวหนึ่งเนี่ยจะเป็นแบบโค้งๆแบบนี้นะ ที่จะไม่มีขอบอะไรอย่างนี้ แล้วก็อีกตัวหนึ่งเนี่ยจะเป็นเหลี่ยมๆแล้วก็มีขอบ การปรับตั้งค่าเอ่อทั้งหมดเนี่ยผมคิดว่าเหมือนกันทั้งหมด เออ การปรับแก้ไขอะไรต่างๆเนี่ยเหมือนกันทั้งหมด แล้วก็ต่างกันแค่รูปแบบของมันเฉยๆนะ อ่า แล้วก็ผมบอกอีกอย่างหนึ่งว่าไฟล์เทมเพลตตัวนี้เนี่ยผมทำมาที่ โฟร์ เค นะ ถ้าเกิดเพื่อนๆไปใช้ที่โปรเจกต์ หนึ่งพันแปดสิบ เนี่ย อ่า สมมุติผมใช้ที่โปรเจกต์ตัวนี้ อันนี้ก็จะเป็นโปรเจกต์ หนึ่งพันแปดสิบ ใช่ไหม ถ้าเกิดเพื่อนๆลากลงมาที่ หนึ่งพันแปดสิบ มันก็จะใหญ่อย่างนี้ใช่ไหม ให้เพื่อนๆคลิกขวานะครับ คลิกขวาที่ไฟล์เทมเพลตตัวนี้เนี่ยแหละ แล้วก็เลือกคำว่า set to frame size มันก็จะพอดีกับโปรเจกต์ของเราละ แล้วก็ถ้าเกิดเพื่อนๆอยากจะย่ออีกเนี่ย ก็มาที่ Effect Control นะครับ แล้วก็มาที่ motion กดที่แท็บ motion นะ แล้วก็ดึงลงอย่างนี้ ย่อลง แล้วก็เลื่อนลงก็ได้ อ่า เราก็เลื่อนลงไว้ตรงนี้ หรือจะไว้ตำแหน่งด้านบน ด้านล่าง ตรงกลางอะไรเงี้ย เพื่อนๆทำการเลื่อนตำแหน่งได้เองเลยนะ อ่า หรือจะใหญ่ไปเล็กไปเนี่ย ขยายได้ อ่า ประมาณนี้ แล้วก็เดี๋ยวผมจะมาที่ Sequence โฟร์ เค แล้วกันนะ อันนี้เป็น โฟร์ เค ก็วิธีการใช้งานเนี่ย ให้เพื่อนจิ้มที่ตัวไฟล์เทมเพลตตัวนี้ได้เลยนะ มันก็จะเด้งมาที่หน้า Edit เนี่ย เราก็จะแก้ไขได้ อันดับแรกเลยเนี่ย เพื่อนๆก็อาจจะเปลี่ยนข้อความไปเลยก็ได้ เพื่อนๆจะพิมพ์ข้อความอะไรก็พิมพ์ อ่า เดี๋ยวผมจะลองพิมพ์ข้อความ อ่ะ ผมก็แก้ไขข้อความมาช่อง YouTube สอนตัดต่อที่ละเอียดที่สุดในไทย เราอยากจะพิมพ์ข้อความไปลูกเล่นอะไร เราก็พิมพ์ไปนะตรงนี้ แต่ผมบอกก่อนว่า ถ้าเกิดเพื่อนๆลองเลื่อนดูด้านหน้าเนี่ย ลองเลื่อนตอนมันเปิดมาใช่ไหมอย่างเงี้ย ปึ๊บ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  อ่า มันจะขึ้นคำว่าค้นหาก่อนใช่ไหม มันก็เหมือนกับแบบเวลาเราค้นหาใน YouTube หรือค้นหาในแพลตฟอร์มอื่นๆเนี่ย มันก็อาจจะขึ้นข้อความมาให้เราก่อนว่าค้นหา อ่า อะไรประมาณนี้ แล้วข้อความมันก็จะค่อยเด้งขึ้นอย่างนี้ อ่า ไอ้คำว่าค้นหาตัวนี้เนี่ย เพื่อนๆก็สามารถแก้ไขข้อความได้ ใครอยากจะพิมพ์เป็นภาษาอังกฤษก็พิมพ์ไปนะ พิมพ์ว่า search หรือพิมพ์ว่าอะไรก็พิมพ์ไปได้เลย ผมก็ใส่มาให้เพื่อนแก้ไขได้ แล้วก็เปลี่ยนฟอนต์ได้ อ่า อันนี้คือผมแนะนำไว้ก่อน แล้วก็มาที่ไอ้ข้อความที่เราเปลี่ยนไปเมื่อกี้นี้เนี่ย เราจะเปลี่ยนฟอนต์ ผมจะเปลี่ยนเป็นฟอนต์ตัวนี้แล้วกัน อ่า ตัวนี้สวยดี แล้วก็ผมจะก๊อปฟอนต์นี้เนี่ยมาใส่ด้านล่างด้วย อ่า เพื่อนๆก็ลองดูตอนค้นหาขึ้น อ่า เห็นไหม มันเปลี่ยนฟอนต์ละ แล้วก็พิมพ์ขึ้นมา อ่า ประมาณนี้ แล้วก็ถ้าเกิดสมมุติเนี่ย เพื่อนๆเปลี่ยนฟอนต์ไปแล้วเนี่ย แล้วฟอนต์เนี่ยมันสูงไปต่ำไปซ้ายไปขวาไปเนี่ย ตรงนี้มันจะมีตำแหน่งข้อความใช่ไหม เพื่อนๆสามารถเลื่อนได้ อ่า ผมก็จะเลื่อนไว้กลางๆหน่อยประมาณนี้ พอเลื่อนเสร็จแล้วเนี่ย ถ้าเกิดเราใช้ฟอนต์เดียวกันเนี่ย เราก็อาจจะก๊อปตำแหน่งแกน y หรือแกน x เนี่ยมาไว้ในข้อความด้านล่างได้เลย อ่า ก๊อปวางนี้ ไอ้ข้อความด้านล่างเนี่ยมันก็คือไอ้คำว่าค้นหานั่นแหละ มันก็จะเป็นประมาณนี้ อ่า ฟึบ นี่ประมาณนี้นั่นเอง แล้วก็มาดูในส่วนของข้างล่าง อ่ะ ตรงนี้มันก็จะมี เอ่อ ปรับเปลี่ยนฟอนต์ เปลี่ยนข้อความอะไรเหมือนกันนะ เหมือนข้อความด้านบนนะ แล้วก็มาดูในส่วนของตรงนี้มันจะมีคำว่าเงาใช่ไหม เพื่อนๆสามารถปรับเงาได้ ถ้าเกิดใครไม่อยากได้เงาเนี่ย ปิดตรง opacity ไปได้เลยนะ เหลือศูนย์ได้เลย แล้วก็การปรับตั้งค่าเงาเนี่ย ก็คือปกติทั่วไปนี่แหละ ใครอยากได้ distance อย่างนี้ก็ได้ Softness อีกก็ได้ อ่า ก็ปรับกันไป พอเราปรับแก้ไขเสร็จแล้วเนี่ย มันไม่มีการปรับให้แบบกว้างแคบหรืออะไรอย่างนี้นะ ไม่มีนะ เพราะว่าผมอยากทำให้เพื่อนๆใช้งานได้แบบง่ายที่สุดอะเราไม่ต้องมาเลือกหรือปรับแต่งอะไรเยอะแยะเลยอะก็คือให้เพื่อนเอาเป็นแบบเป็นลูกเล่นอะที่มีแอนิเมชันมี motion มาแล้วอะเออเพื่อนๆไม่ต้องมานั่งทำเอง ถ้าทำเองเนี่ยในโปรแกรม Premiere Pro เนี่ยมันก็ไม่สามารถทำได้หรอกไอ้ลูกเล่นพวกนี้ผมคิดว่านะ เพื่อนๆก็ต้องไปนั่งทำในโปรแกรม After Effects เหมือนกันนะ ผมก็ทำมาจากโปรแกรม After Effects เนี่ย ก็ทำมาแล้วก็เป็นเทมเพลตเลย การ animate ต่างๆเนี่ยมันจะสวยงามกว่ามากๆอ่าเห็นไหมแค่นี้เองเพื่อนๆก็สามารถมีแบบลูกเล่นสวยๆ เราเอาไปขึ้นแบบให้เพื่อนๆเข้าไปค้นหาอันนู้นอันนี้อ่าเพื่อนๆลองพิมพ์ค้นหาใน Google เพื่อนๆไปพิมพ์ในช่อง YouTube นะพิมพ์หาช่องนั้นช่องนี้อ่าแล้วก็ไปขึ้นตัวเทมเพลตตัวนี้เนี่ยแหละ มันก็จะเป็นลูกเล่นให้เพื่อนๆเอาไปวางในคลิปของเรานะอ่าแล้วก็พอเราทำงี้เสร็จเนี่ยเพื่อนๆอาจจะไว้ตรงกลางเลยก็ได้ หรือใครอยากเลื่อนไว้ด้านล่างหน่อยก็ได้ หรือใครอยากย่อมันเล็กหน่อยก็ได้ มาที่ตรง motion นะ แล้วก็ย่อมันลงอ่าหรือจะไว้ด้านบนก็ได้อ่าอย่างเงี้ยอ่าให้เหมือนกับตัวหน้าเว็บ YouTube จริงๆอ่ะเว็บ YouTube เนี่ยมันก็จะค้นหาอยู่ช่องบนๆตรงเนี้ยอ่าอะไรประมาณนี้ ก็อีกตัวหนึ่งเนี่ยที่เป็นสี่เหลี่ยมเนี่ยก็จะเป็นแนวแนวเดียวกันคล้ายๆกันอ่าการปรับแก้ไขเนี่ยก็จะเหมือนกันเดี๋ยวผมก๊อปข้อความมาใส่เลยอ่าประมาณนี้แล้วก็ก๊อปฟอนต์ขี้เกียจพิมพ์อ่าเห็นไหมอ่าประมาณนี้แล้วก็ด้านล่าง มาลองดูตอนแรกมันเริ่มยังไงเนี่ยครับมันจะเริ่มอย่างนี้ปึ๊บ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 อ่าแล้วก็มีคำว่าค้นหาใช่ไหมแล้วก็ขึ้นข้อความมานี่ช่อง YouTube สอนตัดต่อที่ละเอียดที่สุดในประเทศไทยในไทยอ่าอะไรประมาณนี้แล้วก็เราก็ทำการย่อมันลงไปมาที่ Effect Control นะครับย่อลงไปแล้วก็ไว้ในตำแหน่งที่เราต้องการนะอ่าอะไรประมาณนี้นี่ลองเพลดูคร่าวๆฟึบนี่เป็นไงสวยงามอ่าแต่ผมลืมบอกไปว่าตอนออกเนี่ยมันไม่มีตอนออกมาให้นะผมไม่ได้ใส่มาผมก็ไม่รู้ว่าจะให้มันออกยังไงนะก็วิธีการออกเนี่ยให้เพื่อนทิมที่เราต้องการเนี่ยตามระยะเวลาที่เราต้องการใช่ไหมสมมุติเออมันขึ้นมาแล้วเนี่ยเล่นไปเรื่อยๆอืมปึ๊บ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 อ่ะเราพอใจให้มันออกแล้วเรากดตัดก่อนเลยหรือเราทิมเข้ามาก็ได้อ่ะทิมเข้ามาอย่างนี้แล้วให้เพื่อนจิ้มที่ด้านหลังของตัว layer นี้เนี่ยจิ้มที่ด้านหลังนะกด shift ค้างไว้แล้วก็ D ปุ่มตัว D นะกด shift D นั่นแหละเพื่อที่เราจะใส่ fade ให้มันเนี่ยมันจะเป็น cross dissolve เนี่ยแหละพอเพื่อนๆเล่นมาเนี่ยมันก็จะ fade ออกอย่างนี้ลองดูนะลองดูมันก็จะ fade ออก อ่า หรือใครอยากจะให้มันเลื่อนออกเองเนี่ย เพื่อนๆก็ไปเลื่อนเอาเอง อย่างนี้ มาที่ position แล้วก็เลื่อนอย่างเงี้ย ก็คือ keyframe ปกตินั่นแหละ ที่ผมเคยสอนไปเนี่ย อ่ะ ให้มันเด้งออก อ่า อะไรประมาณนี้ ก็ไปใส่กันเอา ผมก็ไม่รู้ว่าจะใส่อะไรก็เลยเลือกที่ <laughs> ไม่ได้ใส่ตัวออกมาให้ แต่ถ้าเกิดเพื่อนๆอยากให้ออกง่ายๆเลยเนี่ย ก็คือเฟดหรือตัดจบให้มันออกไปเลย เด้งออกไปเลย ง่ายๆ ไม่มีอะไรมาก หรือเราจะไป keyframe ให้มันเด้งออกเองก็ได้ อ่ะ แค่นั้น อ่ะ แค่นี้เอง อย่างเงี้ย ง่ายๆ ก็ผมหวังว่าไฟล์เทมเพลตพวกนี้เนี่ยที่ผมทำมาแจกให้เพื่อนๆใช้กันเนี่ย หวังว่าเพื่อนๆน่าจะชอบไฟล์เทมเพลตที่ผมทำมานะ ถ้าเกิดใครแบบติดขัดอะไรตรงไหนหรืออยากได้อะไรยังไงเนี่ย ก็ลองคอมเมนต์มาไว้ใต้คลิปนี้ได้นะ ถ้าเกิดผมทำได้เนี่ย ผมก็จะพยายามทำมาให้เพื่อนๆใช้แบบฟรีๆนะ พวกเทมเพลตพวกนี้นะ แล้วก็ผมขอแนะนำสำหรับไฟล์เทมเพลตที่ผมทำขายหน่อยแล้วกันนะครับ ผมมีไฟล์เทมเพลตขายอยู่หลายรูปแบบนะครับ ไม่ว่าจะเป็นไฟล์เทมเพลตข้อความแบบยูทูบเบอร์ ไฟล์เทมเพลตหัวเราะ ไฟล์เทมเพลตปุ่มกดติดตาม ไฟล์เทมเพลต lower third โซเชียลมีเดียต่างๆนะครับ ผมมีขายอยู่หลายรูปแบบนะครับ แล้วก็รูปแบบต่างๆเนี่ยเพื่อนๆสามารถแก้ไขได้เองทั้งหมดเลยนะครับ ปรับแต่งได้เองทั้งหมดเลยนะ แล้วก็ทุกไฟล์เนี่ยมีคลิปสอนการใช้งานแบบละเอียดทั้งหมดเลยนะครับ ใครสนใจไฟล์เทมเพลตพวกนี้นะครับ เพื่อนๆสามารถดูรายละเอียดทั้งหมดที่ลิงก์วิดีโอแนะนำใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับ เพื่อนๆจิ้มที่ลิงก์วิดีโอแนะนำใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับ เพื่อดูตัวอย่างแล้วก็รายละเอียดที่คลิปวิดีโอนั้นๆได้เลยนะครับ ก็ถ้าเกิดใครอยากสนับสนุนช่องผมนะ สามารถสั่งซื้อได้นะ ก็แนะนำกันไว้นะ แล้วก็ถ้าเกิดใครอยากได้เทมเพลตรูปแบบไหนเนี่ย หรือเทมเพลตที่ผมทำแจกในคลิปนี้เนี่ยแหละ เพื่อนๆอยากให้แบบใส่อะไรเพิ่มเข้าไป หรือตัวไหนอยากให้มีอะไรเพิ่มมา อยากได้แบบนั้นแบบนี้อะไรเงี้ย เพื่อนๆก็ลองคอมเมนต์มาก่อนได้นะ ถ้าเกิดผมทำได้จริงๆเนี่ย ผมก็จะทำมาให้หมดเลยนะ ก็จะพยายามทำทุกอย่างมาแจกในส่วนที่ผมพอทำได้นะ แล้วก็ถ้าเกิดใครเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์นะครับ ฝากเพื่อนๆคอมเมนต์ว่ามีประโยชน์มาที่ใต้คลิปนี้ให้หน่อยนะครับ แล้วก็ถ้าเกิดใครชอบคลิปนี้นะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe แล้วก็กดกระดิ่งให้ผมด้วยนะครับ สำหรับคลิปนี้เอาไว้เท่านี้ครับ ไปแล้วครับ สวัสดีครับ